นี่ครับผมสวัสดีนะฮะ
ก็นี่นะ
เอฟ ซี
สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ คลิปนี้นะครับมาชม ความสวยงามของ เอ่อ สายหมอกกันนะครับ มาชมความสวยงามของสายหมอกกันนะครับ
เขาเริ่มหายไปทีละลูกทีละลูกแล้วนะ
สายหมอกนั้นสวยงามมากเลยนะครับ
เมื่อกี้เขา
ในเช้านี้นะครับ
มาลูกนี้เริ่มจางๆลงแล้วเดี๋ยวสักพักก็
นะครับนี่นะครับงาสวยมากนะครับ
หมอกมันจะยิ่งแบบหนาหนาไปเรื่อยๆนะ เอฟ ซี ยิ่งสายมันยิ่งเยอะนะครับยิ่งสายยิ่งเยอะ
นี่ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ เอฟ ซีครับดูความสวยงามของหมอกกันนะครับ
เอาลงไปเก็บก่อนนะมันร้อน
นี่นะครับเป็น
ภูเหล็กไฟก็หายแล้วนะ เอฟ ซี ภูเหล็กไฟก็มองไม่เห็น
ก็ ตอนหมอกตอนเช้าสวยงามมากนะครับ ในบรรยากาศเช้าๆนี้นะครับ นะครับผมนี่ก็คือบรรยากาศในตอนเช้าๆของวันนี้นะครับ นะครับผมก็ดูสวยงาม นะครับ แล้วก็เหมือนกับว่า เหมือนกับว่า ตอนเช้านี้นะครับทั้งภูเหล็กไฟทั้งภูผาแอก แล้วก็ภูผายนนะครับก็ สวยงามมากเลยนะครับนี่ก็คือบรรยากาศในตอนเช้าๆนี้นะครับ และนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศ ที่ดูสวยงามในตอนเช้า ของวันนี้นะครับ บรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับในตอนเช้าๆนี้นะครับ เป็นบรรยากาศที่ ดูสวยงาม นะครับ นี่นะครับสวยงามมากเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่แวะเวียนเข้ามาชมกันนะครับ ก็เป็นบรรยากาศอันสวยสวยงามๆนะครับ ท้องฟ้าดูสดใสมากนะครับวันนี้นะครับ วันนี้ท้องฟ้าดูอาดูสดใสมากเลยนะครับ แล้วก็บรรยากาศ ทุ่งหญ้านะครับผม นะครับเป็นบรรยากาศของทุ่งหญ้า นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะตอนเช้าๆนะครับ สวยงามจังเลยนะครับ สวยงามมาก <coughs> สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ ก็มีแมลงปอบินด้วยนะครับ นี่นะครับ แมลงปอนะครับ มีแมลงปอบินด้วยนะครับ ในตอนเช้าๆนี้นะครับ นี่นะครับ มีแมลงปอบินนะครับ <coughs> นี่นะครับ แล้วก็มาดูความสวยงามของ เอ่อ สายหมอกกันต่อนะครับ นี่นะครับ โอ้โห สายหมอกเต็มเลยนะครับ ทั้งภู ภูผายนนะครับ เอ่อ แล้วก็ภู ภูผายนนะครับ แล้วก็ภูหลวงนะครับ โอ้ แล้วก็ภูเหล็กไฟนะครับ นี่นะครับ บริเวณแถวภูเหล็กไฟนะครับ เอ่อ หมอกเต็มเลยนะครับ ไม่เห็นแม้แต่ภูเขาสักนิดหนึ่งเลยนะครับ นะครับผม นะครับ นี่ก็ เป็นความงามเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ สวยงามจังเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ นะครับ นี่เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับผม สวยงามจังเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศที่ ดูสดชื่นมากเลยนะครับ นี่ครับ ความสวยงามของภูเขา สายหมอกนะครับ แล้วก็ เหล่าแมลงปอที่บินณขณะนี้นะครับ <coughs> แมลงปอบินเต็มเลยนะครับ โอ้ยิ่ง ยิ่งมืด เอ่อ ยิ่งสว่างก็ เวลายิ่งสายก็ยิ่งดูแบบว่า เอ่อ หมอกยิ่งเยอะขึ้นนะครับ <coughs> นี่นะครับ <coughs> เป็นบรรยากาศในตอนเช้าๆนี้นะครับ นะครับ ก็ มาดู นี่นะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศในตอนเช้าๆนะครับ ก็ นี่ครับเป็นความสวยงามในตอนเช้านะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ ก็ ถือว่าเป็นการ ช่วยให้ต้นฮักกกอกนั้นมี กำลังใจนะครับแล้วก็อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการสร้างรายได้ ให้กับต้นฮักนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับ ครับผม นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศในตอนเช้าๆนะครับ
สวัสดีครับ ผมสวัสดีครับผม
แล้วก็ อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันนะครับ
เอาลงที่คนเดียวบอกไม่ได้ยินเสียงแน่เลย
นะครับผม แล้วก็
มันร้องอีกอีก
คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีนะครับ